โรงเรียนศรีรัตนานุสรณ์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาศรีสะเกษเขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่บนพื้นที่จำนวน 30 ไร่ 3 งาน 33 ตารางวา โดยได้รับความเห็นชอบของสภาตำบลศรีราน จนสามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ในปี พุทธศักราช 2523 โดยก่อสร้างอาคารเรียนทั้งสิ้น 3 อาคาร 2 ชั้น เพื่อใช้เป็นอาคารเรียนสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษา ชั้นปีที่ 1 จนไปถึงระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 ปัจจุบัน โรงเรียนศรีรัตนานุสรณ์มีผู้อำนวยการชื่อ นายณภัทร ภัทรพงศ์กุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนในปัจจุบัน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 9 ท่าน นักเรียนทั้งหมด 375 คน โดยแบ่งเป็นระดับชั้นละ 60 ถึง 63 คน จำนวน 2 ห้องต่อ 1 ระดับชั้น และมีการก่อสร้างอาคารเรียนเพิ่มจำนวน 1 อาคาร โดยคาดว่าจะก่อตั้งเสร็จภายในปี พ.ศ. 2565 สภาพแวดล้อม โรงเรียนศรีรัตนานุสรณ์ เป็นโรงเรียนที่ล้อมรอบไปด้วยชุมชนขนาดใหญ่ มีวัดและโบสถ์ ซึ่งมีสนามกีฬาขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้าโรงเรียน ซึ่งใช้ทำกิจกรรมในยามเช้า และใช้จัดแข่งขันกีฬาสีประจำปีของโรงเรียน ในอดีตนั้น สนามกีฬาเคยเป็นสระน้ำขนาดใหญ่มาก่อน และนายบุญมีกรองมอง เป็นคนร่ำรวยในตำบล มีจิตใจอันเป็นกุศล จึงบริจาคเงินซื้อที่ดินเป็นจำนวนมาก มาทับถมสระน้ำขนาดใหญ่ เพื่อที่จะใช้ให้นักเรียนนั้นมีสนามทำกิจกรรม และวิ่งเล่นในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนตั้งอยู่ใกล้กับองค์การบริหารส่วนตำบลศรีราน โดยในบริเวณนั้นนิยมปลูกต้นพุทราซ้อนเป็นจำนวนมาก โรงเรียนศรีรัตนานุสรณ์จัดตั้งอยู่บ้านเลขที่ 12 หมู่ 5 บ้านหนองศรี ตำบลศรีราน อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ รหัสไปรษณีย์ 33140 ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน แรงบันดาลใจในการคิดสร้างสรรค์ตราโรงเรียนมาจากความคิดที่ทันสมัย ประยุกต์ใช้เข้ากับยุคปัจจุบัน คือการนำชื่อโรงเรียนภาษาไทยและภาษาอังกฤษมารวมกัน ตรงกลางเป็นดอกพุดซ้อน ความหมายคือ ความมั่นคง มีรัศมี 17 แฉก คือยอดแห่งความรู้และสติปัญญา สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ในตราโรงเรียนมีความหมายของสีเทาแดง เพื่อแสดงแทนสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและเข้มแข็ง ความมีสติปัญญาที่ดี คติพจน์ โยคาเว ชายเตภุริ ปัญญาย่อมเกิดขึ้นเพราะการฝึกฝน ปรัชญาโรงเรียน ผู้มีความรู้เป็นผู้เจริญ คำขวัญประจำโรงเรียน ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม นำวิชาการสู่สากล อัตลักษณ์ ซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์ของโรงเรียน เน้นภาษาสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ สีประจำโรงเรียน ได้แก่ สีเทา หมายถึงความเฉลียวฉลาดและสติปัญญา และสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความเข้มแข็ง ดอกไม้ประจำโรงเรียน คือดอกพุดซ้อน พุดซ้อนจัดเป็นดอกไม้มงคลที่หากปลูกไว้จะทำให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ สุขภาพแข็งแรง ร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีความเดือดร้อนเนื้อใจ ตามความเชื่อของโบราณว่า พุทธคือความมั่นคง แข็งแรง และสมบูรณ์ ลักษณะของโรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 จนไปถึงระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 จำนวนปีละ 2 ห้อง หลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ซึ่งเป็นกำลังของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึก ในความเป็นพลเมืองไทย และพลเมืองโลก ยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐาน รวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษา การประกอบอาชีพ และการศึกษาตลอดชีวิต โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บนพื้นฐานความเชื่อว่าทุกคน หลักการ 1. เป็นหลักสูตรศึกษาเพื่อเป็นเอกภาพของชาติ มีจุดมุ่งหมายและมาตรฐานการเรียนรู้ที่เป็นเป้าหมายสำหรับพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้มีความรู้ ทักษะ เจตคติ และคุณธรรม บนพื้นฐานของความเป็นไทย ควบคู่กับความเป็นสากล 2. เป็นหลักสูตรการศึกษาเพื่อปวงชน ที่ประชาชนทุกคนมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาคมีคุณภาพ 3. เป็นหลักสูตรศึกษาที่สนองการกระจายอำนาจให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับสภาพและความต้องการของท้องถิ่น 4. เป็นหลักสูตรที่มีโครงสร้างยืดหยุ่นทั้งด้านสาระการเรียนรู้ เวลา และการจัดการเรียนรู้ 5. เป็นหลักสูตรการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 6. เป็นหลักสูตรศึกษาสำหรับการศึกษาในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย ครอบคลุมทุกเป้าหมาย สามารถเทียบโอนผลการเรียนรู้และประสบการณ์ จุดมุ่งหมาย 1. มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ เห็นคุณค่าของตนเอง มีวินัยและปฏิบัติตนตามหลักของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนเองนับถือ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. มีความรู้ ความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี และมีทักษะชีวิต 3. มีสุขภาพและสุขภาวจิตที่ดี มีสุขนิสัยและรักการออกกำลังกาย 4. มีความรักชาติ มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและพลเมืองโลก ยึดมั่นในวิถีชีวิตและการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 5. มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย การอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีจิตสาธารณะที่มุ่งทำประโยชน์และสิ่งที่ดีงามในสังคม และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะของผู้เรียน 1. ความสามารถในการสื่อสาร เป็นความสามารถรับและส่งสาร มีความรู้ ความเข้าใจ ความคิด และทัศนะของตนเอง เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเองและสังคม รวมทั้งการเจรจาต่อรอง เพื่อขจัดปัญหาและลดความขัดแย้งต่างๆ 2. ความสามารถในการคิด เป็นความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ การคิดอย่างสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดเป็นระบบ เพื่อนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ 3. ความสามารถในการแก้ไขปัญหา เป็นความสามารถในการแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่ต้องเผชิญได้อย่างเหมาะสม บนพื้นฐานของหลักเหตุผล ความเข้าใจ ความสัมพันธ์ของการเปลี่ยนแปลงของทุกเหตุการณ์ในสังคมประยุกต์ ความรู้มาใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหา 4. ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต เป็นความสามารถในการนำกระบวนการต่างๆ ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน การเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การทำงานและการอยู่ร่วมกันในสังคม เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคลอย่างเหมาะสม 5. ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เป็นความสามารถในการเลือกและใช้เทคโนโลยีต่างๆ และมีทักษะกระบวนการทางเทคโนโลยีที่ดี เพื่อพัฒนาตนเองและสังคมในด้านการเรียนรู้ การสื่อสาร การทำงาน การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ถูกต้องและเหมาะสม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ 1. มีวินัย 2. ใฝ่เรียนรู้ 3. รักการออม 4. รักความเป็นไทย 5. ซื่อสัตย์สุจริต 6. มีความคิดสร้างสรรค์ 7. มีจิตสาธารณะ 8. รักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์